ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ยูฟ่าหนึ่งหกแปด ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ แอท เค เค สี่ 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 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ ยูฟ่าหนึ่งหกแปด
ร่วมรับทีเด็ดปังๆ ลุ้นบอลเข้าจังๆ ลุ้นกินกำไรคำโตๆ ไปกับมาโก้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆคนไหนอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมจากมาโก้นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เค เค สี่ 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 ก็จะมีทีเด็ดให้ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ สนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ แอท เค เค สี่ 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 รับทีเด็ดกันทุกวัน สำหรับกลุ่ม มาโก้ วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานก็พลาดนะครับ เสียไป เอลซิงบ็อกก็เสมอกับ สกอตตี้ไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็เสียไป ส่วนสเต็ปเมื่อคืน สี่ คู่เข้าแค่คู่เดียวนะครับ โดนโต๊ะรับประทานไป สาม ก็เสียไปเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เอาใหม่ครับ จัดให้ใหม่ ก็เหมือนอย่างเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าวันนี้มาโก้จะมีคู่ไหนดี คู่ไหนเด็ด คู่ไหนโดน คู่ไหนทำกำไรนะครับ เรามาสรุปผลทีเด็ดของมาโก้เมื่อวานก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับเมื่อวานก็เต็มคาราเบลเลยนะครับ เสียทุกคู่เลย เดี๋ยววันนี้จัดใหม่ครับ เมื่อวานเนี่ยรถพระป่าคว่ำไปทุกตัวเลย ห้าวันย้อนหลังติดลบไป หมื่นห้าพัน เดี๋ยววันนี้เอาใหม่ฮะ จัดให้เด็ดๆ สี่คู่ เอากำไรครับวันนี้ ก็ในกลุ่มโคตร วี ไอ พี โคตรเซียนนะครับ ก็บวกกันไป ท่านไหนที่อยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ไปแล้วก็ทักหาน้องๆได้เลยนะครับ ว่าต้องการจะเข้ากลุ่ม กลุ่มนี้ก็สถิติบวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้ากันทุกวัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่อยากได้รับทีเด็ดปังๆโดนๆอย่างนี้ก็แอดไปเลยนะครับที่ เค เค สี่ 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 นะครับ ก็จะมี แอดมินนะครับคอยตอบแล้วก็ให้ทัศนะทีเด็ดทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับ จะมีคู่ไหนน่าทำกำไรนะครับ ที่มาโก้คัดมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะมีคู่ไหนบ้างครับผม มากันที่คู่แรกสำหรับวันนี้นะครับ เป็นฟุตบอลในศึกกันโชเซเรียอา ซาสโซโลจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของฟิออเรนติน่า ซาโซโลอันดับ สิบสาม ฟิอออันดับ เก้า นะครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดก็เป็นฟิออนะครับ เปิดบ้านเอาชนะซาโซโลมา สองหนึ่ง ฟอร์มห้านัดหลังสุด เจ้าบ้านซาโซโล ยังไม่ชนะใครนะครับ เสมอ สอง แพ้ สาม ฟอร์มในการเล่นในบ้าน สิบแปด นัด ชนะ แปด เสมอ สี่ แพ้ หก ยิงได้ ยี่สิบสาม เสียไป ยี่สิบ นะครับ ส่วนฟิออเรติน่าฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ฟอร์มในการออกเยือน สิบแปด นัด ชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ แปด ยิงได้ ยี่สิบ เสียไป ยี่สิบ นะครับ สำหรับราคาคู่นี้นะครับ ก็เปิดมาที่ทีมเยือนฟิออเรติน่าต่อเสมอ สำหรับวันนี้นะครับ มาโก้ก็มองว่าทั้งสองทีมดูแล้วเนี่ยฟอร์มก็ต่างกันเยอะนะครับ เจ้าบ้านซาโซโลยังไม่ชนะใครเลยนะครับ ห้า นัดหลังสุด วันนี้ฟิออมาด้วยความมั่นใจนะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะโรม่ามา สองหนึ่ง วันนี้คิดว่ามีแต่ได้กับได้นะครับ ไม่เสียแน่นอน วันนี้มาโก้ขอฟันธงทีมเยือนดีกว่า น่าได้ลุ้นฮะ มีแต่เสมอตัวกับได้กำไรแน่นอน ฟันธงวันนี้ฟิออครับ และคู่ต่อมานะครับ เป็นฟุตบอลในรายการกันโชเซรีบารีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชูติโร่ คู่นี้เป็นเพลย์ออฟนัดเลื่อนชั้นนะครับ รอบรองชนะเลิศนัดที่สอง นัดที่แล้วเจอกันก็เป็นซูติโร่นะครับ เปิดบ้านเอาชนะบารีมา หนึ่งศูนย์ ฟอร์ม ห้านัดหลังสุด เจ้าบ้านบารีชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ฟอร์มในการเล่นในบ้าน สิบเก้า นัด ชนะ เจ็ด เสมอ เก้า แพ้ สาม ยิงได้ สามสิบ เสียไป สิบเก้า นะครับส่วนชูติโร่ทีมเยือนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ฟอร์มในการเล่นนอกบ้าน สิบเก้า นัด ชนะ แปด เสมอ หก แพ้ ห้า ยิงได้ สิบเจ็ด เสียไป สิบหก นะครับ สำหรับราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่บารี่ต่อครึ่งลูก สำหรับวันนี้นะครับ มาโก้ก็มองว่านัดที่แล้วเนี่ยทีมเยือนชูติโร่เนี่ยทำได้ดีมากกว่านะครับ เก็บชัยมาได้นัดแรก วันนี้บารี่ได้เปรียบได้เล่นในบ้านก็จริงนะครับ แต่ว่าฟอร์มทีมเยือนชูติโร่ดูดีกว่าเยอะนะครับ วันนี้คิดว่าน่าจะจบด้วยผลเสมอนะครับ วันนี้มาโก้ก็ขออยู่ทีมเยือนชูติโร่ได้โชว์แน่นอนครับวันนี้ฟันธง คู่ต่อมานะครับ เรามาดูลีกเดอฝรั่งเศสกันบ้างนะครับ เซงเอเตียนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวาลองเซียน เซงเอเตียนอันดับหก วาลองเซียนอันดับ สิบสาม นะครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดก็เสมอกันมา สอง ประตูต่อสองนะครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด เจ้าบ้านเซงเอเตียนชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ฟอร์มในการเล่นในบ้าน สิบแปด นัด ชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ ห้า ยิงได้ สามสิบสอง เสียไป ยี่สิบเจ็ด นะครับ ส่วนวาลองเซียน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ฟอร์มในการเล่นในบ้าน สิบแปด นัด ชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สิบ ยิงได้ สิบห้า เสียไป ยี่สิบสี่ นะครับ สำหรับราคานะครับ คู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านเซงเอเตียนต่อ หนึ่ง ลูก สำหรับวันนี้นะครับ มาโก้ก็มองว่าฟอร์มก็สูสีกันนะครับ ทั้งสองทีมดูแล้วนัดนี้ก็ไม่มีความกดดันอะไรนะครับ ทั้งสองทีมก็ไม่ได้มีรุ้นอะไรแล้วนะครับ น่าจะสนุกนะครับ ช่วงหลังก็ฟอร์มก็สูสีกันนะครับ คู่นี้คิดว่าวันนี้น่าจะจบเสมอนะครับ ดูแล้ววันนี้มาโก้ขออยู่ทีมเยือนวาลองเซียนน่าจะได้กำไรนะครับ วันนี้คิดว่าไม่น่าจะขาด มาโก้ฟันธงวันนี้ไปที่วาลองเซียนครับ และคู่สุดท้ายสำหรับมาโก้วันนี้นะครับก็เป็นฟุตบอลลีกเดอร์อีกคู่หนึ่งนะครับเม็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของบาสเตียเม็ดอันดับสองบาสเตียอันดับสี่นะครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดก็เป็นบาสเตียเปิดบ้านเอาชนะเม็ดไป หนึ่งศูนย์ ฟอร์มห้านัดหลังสุดเจ้าบ้านเม็ดชนะสามเสมอสองฟอร์มในการเล่นในบ้านสิบแปดนัดชนะเก้าเสมอเจ็ดแพ้สองยิงได้ยี่สิบห้าเสียไปสิบสามนะครับส่วนบาสเตียนฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งฟอร์มในการเล่นเป็นทีมเยือนสิบแปดนัดชนะหกเสมอห้าแพ้เจ็ดยิงได้ยี่สิบสี่เสียไปยี่สิบเจ็ดนะครับสำหรับราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านเม็ดต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับสำหรับวันนี้มาโก้ก็มองว่าเม็ดต้องการชัยชนะนะครับวันนี้ต้องการสามแต้มเพื่อรักษาอันดับสองนะครับวันนี้คิดว่าน่าจะไม่พลาดนะครับในบ้านลุ้นเม็ดสองเม็ดน่าจะเข้าทีกว่ามาโก้ฟันธงครับ ครับผมก็สรุปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆว่ามีตัวไหนดีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนตัวไหนโดนใจตรงใจเพื่อนๆบ้างนะครับก็สามารถเลือกไปทำกำไรได้เลยนะครับชอบตัวไหนรักตัวไหนไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมและเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทีเด็ด วี ไอ พี จากมาโก้นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เค เค ซี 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 ได้เลยนะครับก็จะมีทีเด็ดให้กันทุกวันแอดมินเราเนี่ยจะตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านไหนสนใจรับทีเด็ดก็เข้ามาได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาทีเด็ดมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ